สวัสดีครับ สวัสดีครับแฟนคลับ เอฟ ซี ผู้ที่กดติดตามครับ ผู้ที่กด Subscribe ครับ ผู้ที่กดไลค์กดแชร์ทางช่อง เสี่ยบี้ Official ครับ รถทุกคันมาถึงแล้วครับ แต่ว่าเกิดหยังขึ้น จนป่านนี้ยังบ่ทันตั้งเวทีอยู่ครับ ตอนนี้ก็บ่ายสามแล้ว ปกติทีมงานบ่ายสองก็สิเริ่มตั้งเวทีแล้วครับ แต่ว่ามื้อนี้ครับ มันร้อนครับ สี่สิบสององศาครับพี่น้องครับ ร้อนอีหลีเลยครับ ร้อนแบบ โอ้ อยู่บ่ได้เลย ขนาดนอนนี่ลมว่าเย็นเนี่ยบ่เย็นเลยครับ ลมร้อนพร้อมครับ ลมร้อนจริงๆ โอ้ อ้ายกรรชัย ย่างบ่อยู่บ่เซาอีหลี สุดยอด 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 มาแล้วครับ พยุทธครับพุ่น คันสุดท้าย มันร้อนครับพี่น้องครับ ร้อนแบบ โอ้ย แต่ละคนเลยหลบแดดล่ะครับ อยู่ตามร่มไม้ร่มไหลอยู่ใต้ท้องรถ ขนาดเสี่ยบี้ก็ยังอยู่ในร่มไม้ครับ เตี้ย เขาลาบช้างบ่ เขาลาบช้าง
ย่างไปเบิ่งไป
มันร้อน มันร้อน บ่ายสามนะครับ อีกจักหน่อยพู้นนะ
สามโมงกว่าละ
สี่โมงพู้นล่ะจั่งสิตั้งเวที เพราะว่าเขาใช้ ใช้เวลาตั้งรถ เอ้า คือจั่งมาทางพี้ คือบ่ไปทางพู้น
นั่นแหล้ว เห็นว่าอยู่ที่ไหนวะ
อ้าย ถ้าเลามาอยู่ทางพี้เลาก็ต้องไล่ทางพี้ไปอยู่ทางพู้นตั่วหนิ
แล้วเราอยู่ที่ผมไปปุ่นแล้ว
ก็ต้องไปพู้นล่ะเนาะ เต็นท์เจ้ามันอยู่ทางพู้น มันยังตั้งเวทีบ่ได้ครับ ถ้าตั้งปุ๊บ เอา เอาเหล็กลงจากรถนี่ก็ถูกแดด
ฮ้อน
ถูกแดด ถูกแดด ดาดเหล็ก มือจับเหล็กก็ โอ้ย ร้อนล่ะครับ ต่อโครงขึ้นอีก แค่ต่อโครงก็ร้อนแล้ว เอาล่ะ ศาสตราจารย์ดอกเตอร์ รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์วิจัยควันนะครับ คุณแหลม พู้น เอาแล้ว เริ่มวิจัยแล้ว
ตั้งไฟก่อน
บั้งไฟเด้ อันนั้นบ่ได้สะทกสะท้านกับความร้อนดอกอันนั้น อยากไปเบิ่งก่อน มา ไปซื้อบั้งไฟหน่อยมาจุดแข่งกับพ่อแหลมหน่อยปะ เออนี่จุดด้านหลังนี่
เดี๋ยวสิเว้าเรื่องว่าไฟหน่อยอะ
เอาพอแล้วเดี๋ยว
เอาบ่ ใจบ่
เอาบ่พ่อแหลม
เฮ้ย
เอาบ่
จูงไฟกันบ่คนสิซื้อมาจูดนี่
เออมื้ออื่นมื้ออื่น
สู สูตรบุรีละ
จุดมานี่นี่นี่บั้งไฟหน่อยท่อ
จูดมานี่เลยแมันบ่นี่
นิ้วนี่ท่อนิ้วนี่ไปมาหา เดิมพันจับ
ซื้อเข้าไป
เวลามีบ่ตัวจับเวลามีบ่
ฮะ
ตัวกดจับเวลามีบ่
ว่าก็เอ่อมื้อนี้แล้ว
ว่าเนี่ยหาอยู่ไสบุนี่
มาไปหาสิซื้อมาคนละบังนี่
แหมคนละบ้างแข่งกัน
เอาละว่าแต่เดียว
เดิมพันบังละร้อยไป
อ่า
เออ
ตบกันไหมผู้ใดผู้ใด
โอ้ย มันสิมันสิบ่เสียเวลาซื่อๆบ่
มันสิเสียเวลานะตุบกันผู้ใดบังใดผู้ใดได้เวลาคนนั้นได้กิน เอาบ่ สิลงทุนซื้อให้ดอก บั้งไฟน่ะ แต่ว่าออกค่าตุบเองได้ร้อยหนึ่ง
กล้าบ่กล้าบ่
ไปยังก่อน
ฮะ ตุบ
ไปยังก่อน
ตุบไหม
ก็ตุบ
ตุบคนละร้อย
อืม กล้าบ่กล้าบ่
บังใดได้เวลาคนนั้นได้กิน
เพราะไว้โจทย์มื้ออื่นสิดีกว่าหรอกวะมันจะสิได้เงิน
อ่าเจ้าจูตัวเจ้าก็จูตัวมืออื่นข่อยก็สิหนีเจ้าตัว
อืมแม่นอยู่
เออ
สิถ่าอยู่กับพ่อใหญ่แหลมนี่ล่ะมื้ออื่น
เออ ตัวเราไปส่งกำเด้อบ่ใกล้ดอกเราเราไปมาด
เห็นอยู่มองไป เดี๋ยวบอกงานขับรถไปส่งก็ได้ว่าแต่รถจอดไว้
กล้าบ่นี่สิไปซื้อ
ซื้อรุ่นใดเด้นี่
บั้งไฟนิ้วไหม
มันต้องเบิ่งรุ่นก่อน
หัวคุณ
เออบ่ต้องเอาขึ้นสูง เอาพอเห็นกับตานี่ไหม
อืมว่าอันไหนมันไหนนี่คือกัน
แล้วเวลาพอได้ได้คนนั้นได้กินตุบมาคนละร้อย โอเค
ซื้อมาแม่ไปซื้อมาแม่
เออโอเคบอกว่ายาก ไปซื้อบั้งไฟก่อนครับพี่น้องครับ ถามไปซื้อบั้งไฟก่อน สิตบกับพ่อแหลมนี่ อันนี้อะไรสิบบาทป่ะครับนี่
ห้าสิบบาท
มีใหญ่ก็สิบบาทเท่าไหร่
อันน้ำเมียก็สิบบาทหกสิบบาทอ่ะ
ตัวนี้ป่ะ
แม่นจ้ะ
ขึ้นสูงวะนี่
สูง
บังใหญ่สูง
สูงโอ้บ่บ่เอาสิแบบเห็นแค่ตานี่ไหม
แม่นอันนี้เห็นค่ะ
อะไรบาง หกสิบนี่
แม่นเห็นจวดเลย
เห็นอยู่เป็นบ่
เห็น
บางละสิบบาทโอ้ พ่อแหลมพ่อแหลมมาหา
เก็บไปเลยมาก
มาหา มาหาพ่อแหลมมาเลือกมาเลือก
มาหางเคียงก็มาหางเคียง
มานี่มานี่มาเลือก
อันนี้ก็เห็น
ใส่ มาเอาแม่มาเอาแม่
ไอ้แหลมไม่เรียกก็เด้อ
อันนี้วีตึมแม่นบ่นี่
แม่นค่ะพี่ตับ
วีตึมนี่จักบาทนี่ถุงหนึ่ง
สามสิบบาท อันนี้ซื้อสอง
เสียไปจุดแข่งกับเรานะ
ว้าเอาเอาที่บาทนะนะแกเข้า
เจ้ามีห่านเห็นน้ำบ่
หันมัน
มีทอ
บ่มีทอเลยไหม
ทอมีป้งนี่
แม่น
สิจูดแข่งกับเราอยู่นี่นี่ ให้เรามาเลือก ตุบคนละร้อยได้ข่อยอาออกค่าบังไฟให้แล้วตุบตุบเด้ นี่จูดอยู่เดินนี่นี่เดินสำปะหลังนี่
เดี๋ยวบางใดไปแข่ง
แบ่งบังหกสิบบาทบ่ตอนแรกก็เสียบังสิบบาท
ตัวนี้สิบบาทวันนี้จุดแต่เบิ่งกับสิบบาท
มันสิแข่งได้จังได
อ่าจุดจุดให้บังหกสิบบาทมันขึ้นสูงกว่านี่บังนี่พอ หกสิบบาทนี่
เอาเอาบ้างสิบบาทเบิ่งกันนะ
เอาบังนี่บ่ คนละบัง
อันนี้ได้บ้างสิบบาทบัดนี้เด้อ
อ่าจุดจุดจุดโอ้เขาคือจังกล้าจับว่ะ
เดี๋ยวเจ้าจุดจะสีเลย
บ่ขายเนาะ
ได้ครับบุญบั้งไฟพี่น้อง
เบิ่งพี่น้องเอ้ย
ยายจับบ่ตรงอันเนี่ย ขั้นตรงมันก็ที่ซึ้ง
เจ้าเฮ็ดหยังให้เฮ็ด
โอ้ทีเลยเอาไปแล้ว
ช่าง
เอาบังนี่เนาะเอาบังนี่เนาะ
เอาบางใดบางใด
บังนี่ซะ บังนี่เหมือนกัน
มันมีบางไงก็ดีบ่นี่
บ่บ่เอาบังนี่ละ ข่อยเอาสีแดงจะเอาสีน้ำเงิน
มันมันจุดไปแล้วมันแนมไปเห็นดิ
เห็น
เห็น
เนี่ยมันตกไง
เห็นอยู่เขาว่าเห็นอยู่ด้วยสายตา
กติกามันแบบไหน
กติกาเอาเวลาเป็นหลัก
โอ้ยมันมือ
ขึ้นสูงสูงลงซาซา
มือซื้อน้ำกันนี่เฮ็ดจังได
หางออก
ฮะ
หางออกอันเสีย
แล้วแต่ดวงเนาะ
เออแล้วแต่ดวง
หางขาดเสีย
เออหางขาดเสีย ไปซื้อไปไปโม่ใหม่แม่นว่าเอ้ย โม่หางใหม่แม่นว่าบางหันหางขาดเนาะ
เอาเอาแบบนี้ ผมมีสูตรติดลม
เนี่ย
เอาใส่ลมมันจะได้เวลาหลาย
บ่บ่บ่อย่าไม่บ่ สูตรไผสูตรมันข่อยเอาสีแดง โอ้ย
นี่แหละมาสีดำก็ได้ดำกับมี่นี่ เงิน
เอาผู้ละจักว่าง
ผู้ละบ้างเนาะ
ผู้ละสองบ้างไป
สองบางแล้วว่า
บ่บ่มีแก้มือหรอก
เอาแก่มือแล้วแน่
บ่บ่บ่ บังต่อบังจับกันเลย
เอาคือบ่เอาคนละสีไปเลย
เอาคนละสีแม่
นี่เลย
เอาไปไง
โอ้เจ้าก็ให้แต่พ่อแหลมเนาะ
น้ำ เออน้ำหวาน อันให้ทุกคนละ
มักบ่
มาน้ำกันสิค่ะ
แม่น
โอ้ย
นั่นเห็นหมดเราได้แล้วก็หนียิงทันตัว
เอฟซี
โอ้ยวัดลูกวัดหลานมันยืนอยู่
บ่ให้ติ
อืมเอา ไป
ไปพี่น้อง
คนละบัง
เดี๋ยว
สื่อหางเครื่องก่อน
อ่าค่ารถอยู่
อันนี้อย่างนี้
พวกกับพวกกับไอ้ข้าวขีดตั้มตั้มนะ
ตะโพกครับ
โอ้
อันนี้สามเด้ง
สามเด้งแม่งมายัง
เอา
ทำ
เล่นเด้อไปเรียนวะนี่
โยนอ่านจุดเราโยนไปมันสิมีเสียงดังสามครั้ง
ตั้ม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 บ่
เคยเล่นแล้ว
ตัวเด่นให้อายเบิ่งเนี่ยเอา
ถ้าจุด
ตัวไปจุดให้อายเด้อ
จุดไหนไหนจุดไหนอะเด้อ
เดี๋ยวอายสิซื้อเด้อตัวไปจุดให้อายเด้อ โอเคบ่
โอเคแม่ จุดเรียนจุดเรียนว่าเด็ก
จุดเล่น
เล่นโอ้
มาจุดประสายังมาคัก
อ่าโอเคครับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ไปพอกันครับหน้า
แต่เคยจุดแล้ว
ร้อยเศร้าร้อยสี่สิบ
ฐานครับ ร้อยสี่สิบการนี่อันหนึ่ง
จ้ะ
อุ้ยขนาดชุดแม่บอลนี่
เออหลาไปจุดให้อายแน่
ไม่อยากชุดได้นี่มา
บีดต่ำหนึ่งเพิ่ง
เอานี่พ่อพ่อพ่อ เอาคลิปนี้ฝากไว้สำหรับนี้ครับไปพอกันหน้าฐานครับพี่น้องครับสวัสดีครับ ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆเรื่องราวดีๆทางช่องซีบีท้ายคลิปครับมีคลิปดีๆครับนี่นี่เลยครับคลิปดีๆที่จะนำเสนอแฟนคลับ เอฟ ซี อย่างต่อเนื่องครับฝากติดตามคลิปดีๆด้วยครับผมโอเคครับสวัสดีครับ